โอ้ มาได้ตรงเวลาพอดีเลย ขอบคุณที่ชวนฉันมานะ ตอนนี้ sonic ไปไหนไม่รู้ว่าฉันรู้สึกเหงาๆก็เลยมานี่ ฉันรู้ว่ามันรู้สึกยังไง ว้าว เอมี่ เธอไม่จำเป็นต้องทำไว้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะ ฉันยินดีทำให้อยู่แล้ว แล้ว sonic ไปทำอะไรที่ไหนอีกล่ะ
ก็วิ่งตระเวนไปทั่ว เขาก็จะนิ่งๆแค่สองสามวิก็จะเป็นบ้าแล้ว
อย่างนั้นทำให้เกิดปัญหาเยอะเลยลาซิท่า
เยอะที่สุด
มีครั้งหนึ่งพวกเรากำลังตามหาฐานลับของเอ็กแมนอยู่ใช่ไหม เราตัดสินใจที่จะซ่อนและรอให้แบ็คนิกโผล่มา เพื่อที่จะได้ดูว่าพวกมันไปทางไหน นั่นก็หมายถึงยืนนิ่งๆและอยู่เงียบๆ แต่แน่นอนเมื่อ sonic เห็นไวรัสโผล่ออกมา เขารีบออกจากพุ่มไม้และไป อือฮึอือฮึ แล้วก็ spin dash ใส่ พวกมัน เธอทำอะไรอยู่เนี่ย นี่นี่เธอจดโน้ตเรื่อง sonic อยู่เหรอ อย่าบอกนะว่าเธอร่วมมือกับเอ็กแมนอยู่นะ ฮะ ไม่ใช่สักหน่อย ฉันแค่สัญญานะว่าจะไม่ล้อฉัน <sighs> ฉันแค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆดู
ในที่สุดฉันก็จับพวกแกได้แล้ว
ไม่มีทางหรอก เอมี่โรสมาแล้ว แกจะต้องหยุดเดี๋ยวนี้
ฉันจะต้องกลับแล้ว แต่มันก็ดีเหมือนกัน ที่ไม่ต้องอยู่คนเดียว ไว้เจอกันใหม่นะอ๋อ
พระเจ้า ร้านชิลลี่ด็อก ตรงนี้มีคนมาเยอะมากเลย
เราลงมาเป็นชาติแล้วนะ ในที่สุด ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
แล้วเธอต้องการอะไรเหรอ
ช่วยด้วย
ดูเหมือนว่างานของฮีโร่จะไม่มีวันจบสินะ เก็บเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยนะ มาถึงจุดนี้แล้วสินะ เมทัล sonic แกอาจจะรู้ทุกอย่างว่าฉันจะทำอะไร แต่ฉันก็รู้ทุกอย่างที่แกจะทำเหมือนกัน
อ๋อ มีใครรู้ไหม มะ ไม่ ฉันแต่งไม่ค่อยเก่งน่ะ รอก่อนนะ เฮ้ พวกนาย
เฮ้
<laughs>
ฉันจำตอนนั้นได้
ที่เธอวาดซอสเบอร์เกอร์กระเด็นใส่หน้าฉันตอนนั้นน่ะ มันฮามากเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
โอเค <laughs>
ขอทางหน่อย ขอทางหน่อยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
sonic นายกลับมาแล้ว นายต้องลองอ่านนี่ดู
ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ นี่ฉันเหรอ
ใช่
เอมี่ นี่มันเจ๋งสุดยอดไปเลย เธอเนี่ยว่าได้เห็นว่าฉันมันเท่แค่ไหน
เฮ้เฮ้
แถมในนี้ยังมีร้าน chili dog เปิดใหม่อีกด้วย
ฉันทำเอาสนุก แค่นั้นแหละ เธอวาดได้ดีมากเลย เอมี่
ในที่สุดก็มีคนมาบันทึกการผจญภัยสุดยอดของพวกเราสักที เฮ้ ฉันเคยเล่าเรื่องที่เราสู้กับเอ็กแมนตอนวันเกิดเขาไหม
มันก็ไม่เชิงสู้นะ ไม่เคย
โอเค ลองคิดดูนะ มาเริ่มต้นนะ วันเงียบๆ